เปิดประสบการณ์เรียนรู้นอกห้องเรียน สัมผัสประสบการณ์ High Value Service ตั้งแต่ปีหนึ่ง วันนี้พาน้องๆมาทัศนศึกษา ที เค Park ห้องสมุดมีชีวิตพื้นที่สำหรับกิจกรรมส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ที่นี่มีทั้งหนังสือหลากหลาย สื่อมัลติมีเดีย และพื้นที่ Co-working Space เหมาะสำหรับคนที่อยากหาความรู้แบบไร้ขีดจำกัด แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆที่ช่วยเติมเต็มความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย และ InterContinental Bangkok โรงแรม ห้า ดาว ที่จะพาน้องๆมาลงงานดูของจริง จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน
하루는 다 아름답네. 이 파티에 준비된 birthday cake 태어나.
โรงแรมนี้ทำให้หนูรู้สึกว่าเอออยากทำงานบริการโรงแรม แล้วก็รู้สึกว่าเห็นพี่ๆทำงานแล้วน่าสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์จากเราค่ะ
ได้เจองานที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับหลาย ๆ อย่างที่ตัวเองเรียนมาครับสนุกมากฮะ
เดินดูงานจนหิว แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะน้องๆ ยังได้รับประทานอาหารที่โรงแรม InterContinental Bangkok แบบบุฟเฟ่อีกด้วย เพื่อให้น้องๆ ได้สัมผัสประสบการณ์ การให้บริการแบบมูลค่าสูง ทริปนี้อาจจะจบลงในวันนี้ แต่แรงบันดาลใจของน้องๆ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ขอบคุณโรงแรม InterContinental Bangkok ที่เปิดโลกเปิดมุมมองด้านการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้เด็ก DPU